ที่เดี๋ยวนั้นมาเลย
ปิดทองนะ ปิดทองค่ะแล้วก็
จุดเลยจุดเลย
เป็นเสี่ยงซีกันก็มา
ใจดีเลย
เสี่ยงซีกันเนาะ แต่เราได้เลขเก้านะคะ
ของเราหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ก็หนึ่งสี่
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่
แล้วเก้า
หนึ่งตัวเดียว
เสี่ยงซีเสี่ยงไปแล้วนะคะน้องได้เลขเก้า จะเป็นมังกรนะคะ จะกลับมายิ่งใหญ่ ก็เกิดราศีกรกฎนะคะส่วนพี่สาวได้เลขหนึ่ง พี่ชายได้เลขสี่ นะคะหนึ่งสี่เก้า
เราราศีสิงห์
นะคะราศีสิงห์ เอราศีอะไร หนึ่งสี่เก้าใช่ไหม
มิถุนา
เอได้สี่หนึ่งที่เขาได้สี่เราได้เก้า
ญี่ปุ่นก็ได้หนึ่งสี่
อ๋อเขาได้หนึ่งสี่แล้วเอได้อะไรหนึ่ง
ในหนึ่ง
มันอาจจะหนึ่งหนึ่งสี่ป่ะ
ตัดตัด
นี่ก็เป็น
นะ
หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่แล้วก็เก้านะคะวัดหลวงพ่อกวย
ถวายหลัก
วันนี้เสี่ยงซีกันไปแล้ว
เฮ้ยหรือไปดูลอตเตอรี่ซะหน่อยนะ
อ่า <laughs> ไปตรงไหน
เออ
เนี่ยเป็น
แล้วเราเข้านะ
เป็นโค ตรงไหนเราจะไปไหน
ดูลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่อยู่ตรงไหน
อยู่นี่ป่ะ
อ่าลองดูดิ <laughs> หนูไม่เห็น ไปดูลอตเตอรี่กันนะวันไม่ได้ไปไหนเนาะ นี่หนุมานเขาเรียกปางอะไรแบบเนี้ย
ฟังอย่างเงี้ยเนี่ยหลังอนุมานเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์ลูกศิษย์หลวงพ่อกลวย
เชิญพาไป เอ่อ
อยากเจอแรงไหนเอ๊ะล่วงหมดเลย
กราบสรี เหรอ
ถามที่ไม่
กราบสรีระหลวงพ่อกวย บรรยากาศดีมากจริงๆคนก็มาเยอะแยะ นะคะ อ่ะมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะ <laughs> ใครมาไม่มีเงินสดก็
ถ่ายด้วย มีตู้ด้วย
เออ
ใครไม่มีเงิน
ที่นี่ก็มีไอศกรีม อ่ะ แล้วก็มี
อร่อยมีน้ำดื่มฟรีกาแฟดื่มฟรี
จุด น้ำดื่มฟรีกาแฟดื่มฟรี กลับมากินน้ำอีกรอบหนึ่ง
กินน้ำเหรอ
อืม
อากาศนี้เรากินน้ำร้อน
อืมร้อนอ่ะจะหลายปีเนาะ
เออ
ต้นโพ
เนี่ยต้นใหญ่ไหมใหญ่กับใหญ่กับต้นบ้านเอ๋อะ
อะไร
เนี่ยต้นน่ะ
ที่ต้นโพ
เออไม่ต้นความขนาดความใหญ่เนาะ
เขาเขียนไว้ว่าอะไร
โอ้ยอ่านไม่ออกมันไม่มีที่ละ
หาหวย
ต้นโพใหญ่วัดจูละเป็นร้อยปีได้ไหม มีกาแฟ ที่นี่
โอ้ยดูโอ้ยกูไปกันโน่นแล้ว
ค่ะ ไปดูลอตเตอรี่
ไปเดินตลาดนะคะ
ข้าวหลามก็มี ลอตเตอรี่ก็มีนะคะนี่เป็นบริเวณด้านหน้า
เอออย่าลืมข้าวหลาม
เออ
ข้าวหลาม
<coughs> ซื้อไปจะกิน
ที่วัดสองร้อยยี่นะ
ก็แปลกคือทำไมเขา
เออ
ก็มีตลาดนัดอยู่ข้างหน้ามีโรงเรียน ไหนที่เขาแจกกันแจกจบแล้วมั้ง
จบแล้วไปหมดแล้ว
เออ ไอ้จนทะเลาะกับเอ็นนี่ไง มันไม่ทำอะไรจริงๆนะ ค่ะไปดูเขาแจกทานกันนะคะที่วัด นะคะเนี่ยวัดหลวงพ่อกวยมาดูที่ว่า คนที่เขามาบนบานแล้วเขามาแจกทานกันบริเวณพื้นที่นี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวน้อง พาไปดูคนเยอะมาก ไม่กล้าถ่าย เป็น ขนมเอามาแจกบุญทานกันเป็น ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะใจบุญอนุโมทนา สาธุคนก็มา แจกทานกัน ก็วัดหลวงพ่อกวยนะคะเกจิอาจารย์ โด่งดังของจังหวัดชัยนาทนะคะวันนี้มาถึงที่มาถึงถิ่นนะคะมีรถป้ายแดงจอดอยู่ด้วยนะคะเก้าเจ็ดศูนย์สี่ วันนี้ก็ เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะคะคุยให้คิดกับณิชากร ถ้าใครที่ชอบสาย เอ่อพระเกจิ นะก็มาที่นี่ได้เลยเชิญนะคะ ดีใจมากวันนี้ เหมือนเราได้ทำอะไรปลดปล่อยจิตใจนะคะเรา มีอะไรไม่สบายใจนะคะศาสนาพุทธเนี่ยมันเป็นศาสนาที่ ให้เขาเรียกว่าให้แรงบันดาลใจแล้วก็ให้ เรารู้สึกสบายใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจนะคะก็เชิญมาค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีก็ใกล้ๆแค่นี้เองขับรถมาจากบ้านน้องก็ ไม่เกินยี่สิบนาทีนะคะประมาณสิบห้านาทีใกล้ๆเป็นบริเวณเขตติดต่อกันนะคะ วัดหลวงพ่อกวยคุ้มครองท่านนะคะทอดกฐินวัดโคสิ ตาราม อ่ะก็มาดู ว่า มีอะไรบ้างน้องก็หาชุดออกกำลังกายชุดเที่ยวชุดเดียวกันเดี๋ยวให้ดูของขนาดใหญ่นะคะที่คนเขาไป ลูบให้ชื่อเสียงโด่งดังกันนะคะ ใหญ่นะบริเวณ คนก็มานั่งพักผ่อนกัน คนก็มาทั้งวันเลยนะคะ นี่น้องก็นั่งดูอยู่นะคะ ว่า คน มาแล้วบรรยากาศมัน ร่มรื่นสบายใจ นะคะใครๆก็อยากมา เศรษฐกิจไม่ดีใครก็อยากต้องการที่พึ่งทางใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเอ่อ บางคนก็หาที่พึ่งทางใจจากการไปวัดไปกราบสักการะ พระเกจิอาจารย์บางคนก็เช่าพระพี่ชายก็เช่าพระไปนะคะน้องก็ไปเสี่ยงเซียมซีมานะคะก็อย่างที่บอกนะคะหนึ่งสี่เก้า นะคะหนึ่งสี่เก้าลอตเตอรี่หนึ่งใบ <chuckles> นะคะก็ได้ขอโชคขอพรให้ชื่อเสียงโด่งดังขอให้มีความสุขความเจริญนะคะมีธรรมะประจำใจ นะคะคิดดีทำดีนะคะก็รอโชคชะตาคนสนับสนุนที่จะได้มีโอกาสทำงานเพื่อสังคมช่วยเหลือบ้านเมืองนะคะก็ วันนี้นะคะ แดดร่มลมตกมาพักผ่อนกันชวนทุกท่านนะคะถ้าใครจะมาวัดหลวงพ่อกวยนะคะจังหวัดชัยนาทมาขับจากกรุงเทพมาเที่ยวสุพรรณนะคะแวะวัดป่าเลไลนะคะหรือว่ามาจังหวัดอยุธยาก็ได้แวะเอ่อวัดใหญ่นะคะแล้วก็มาเนี่ยค่ะสุพรรณอยุธยาชัยนาทนะคะเป็นจังหวัดที่มีพระเกจิอาจารย์เยอะแยะมากมายตามลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะก็เป็นเอ่อสิงห์บุรีก็มีนะคะแต่ว่าชัยนาทเนี่ยจะมีพระเกจิเยอะสุพรรณพระเกจิเยอะนะคะวัดคงคารามแถวบ้านน้องเหมือนกันก็เชิญมาเที่ยวมาสักการะกันนะคะวันเดย์ทริปสายบุญไหว้พระเก้าวัดนะคะวันเดียวหรือว่า มาขับรถมาวันเดียวมาแต่เช้าก็ได้นะคะแล้วก็หรือว่าจะมาพักผ่อนที่สุพรรณสองวันมาพักที่บ้านต้นไม้ที่บึงฉวากก็ได้นะคะถ้าใครจะมาสุพรรณน้องก็ยินดีเลยว่าที่นี่นะคะไม่ใช่เพียงแค่ว่าเป็นเมืองของเอ่อยุทธหัตถีหรือว่าเป็นเมืองของนักร้องนะคะยังเป็นเมืองที่มีแหล่งพระเกจิอาจารย์วัดต่างๆเป็นเมืองศาสนาเป็นเมืองที่คนเคารพเอ่อทำบุญไหว้พระนั่งสมาธิภาวนานะคะมีอะไรต่างๆมากมายที่คนยังไม่รู้ว่าเมืองไทยมีของดีอะไรบ้างวันนี้ณิชากรก็มาคุยให้คิดแล้วก็มาบอกว่าถ้าคุณนะคะใช้ชีวิตไปนะคะต้องหาเวลาหาโอกาสไปไหว้พระบ้างนะคะชีวิตจะได้มีสิริมงคลนะคะแล้วก็จะได้มียึดเอ่อที่ยึดเหนี่ยวทางใจนะคะไปในทางที่ดีนะคะจะทำคิดดีพูดดี ทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะ นี้ลาไปก่อนคุยคิดกับณิชากรที่วัดหลวงพ่อกวยจังหวัดชัยนาทจากสาวเมืองเหนือจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นั่งคุยกันนะคะก็พาเที่ยวต่อนี่ก็จะไปต่อนะคะเป็นวัดใกล้ๆกัน ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะคนก็แดดร่มลมตกเนาะวันนี้ก็แต่งตัวออกมากำลังกายยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะพาญาติๆมาไหว้พระนะคะก็ตระกูลน้องก็เป็นตระกูลเจ้าอาวาสอ่าวัดเกาะเดิมบางนะคะคือคุณตาของน้องเนี่ยคือหลวงตาหล่อนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดเดิมบางมาก่อนเพราะฉะนั้นน่ะน้องก็จะบวชเนกขัมมะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนอยู่ในศีลในธรรมมาตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กนะคะก็มีห้องพระ ที่บ้านก็จะเป็น เอ่อ บ้านไม้สักที่แบบมีเสาตกน้ำมัน เออ อย่างงี้นะคะก็
ไม่ได้คิดจะไปบอกบอกนะเออไม่ได้คิดจะบอก
นี่แหละค่ะความเชื่อมันเป็นเรื่องจริงของคนสุพรรณ คนชาวเมือง เอ่อ ภาคกลางลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะ ก็วันนี้ก็ได้ไปนะคะ ในกระเป๋าทุกคนก็เต็มไปด้วยลอตเตอรี่ แล้วก็ <chuckles> แล้วก็เลขต่างๆที่เซียมซีได้นะคะ แล้วก็บางคนก็เช่าพระไปด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขภายในใจนะคะ ใบหน้าน้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ วันนี้เอาบุญมาฝากค่ะทุกคนไปทำบุญมาเรียบร้อย เอ่อ ทอด เอ่อ ทำบุญผ้าป่าไปนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างก็อนุโมทนา
ปกติเนี่ย
อนุโมทนาสาธุไปกับทุกคนที่มาฟังร่วมบุญไปกับน้อง แล้วเราจะได้เกิดมาเจอกันอีกนะคะ คุยให้คิด